อ่ะวันนี้นะฮะเนื้อหาของเรานะครับผมนั่นก็คือเกี่ยวกับการตีคอร์ดนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมบอล 2KMusic ครับผมอยู่กับช่วงมือใหม่ควรรู้กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับช่วงมือใหม่ควรรู้นะฮะสาระความรู้แน่นๆอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปฟังความรู้นะครับผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะกับอีกหนึ่งรายการของเรานะครับนั่นก็คือ 2K Podcast นั่นเองนะครับผม Podcast ที่จะนำสาระดีๆมาเสิร์ฟให้ทุกท่านแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องกีตาร์ดนตรีทั้งหมดเลยนะครับผมอยู่ในรายการ 2K Podcast นะครับผมนำโดยมือกีตาร์สูงวัยนั่นเองแอดพีเตอร์นั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากไปติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมในการสอบถามสารพันปัญหาหรือจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเกี่ยวกับกีตาร์และก็ดนตรีนะฮะใน Line Open Chat นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะแปะ QR Code ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับกับ Line Open Chat นะฮะสแกนเข้ามาคุยกันพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้นะฮะเนื้อหาของเรานะครับผมนั่นก็คือเกี่ยวกับการตีคอร์ดนั่นเองนะครับผมมันดูแบบธรรมดามากเลยนะทุกคนนะครับผมเกี่ยวกับการตีคอร์ดนะฮะแต่ว่าการตีคอร์ดที่ผมเนี่ยนำมาเสนอทุกท่านนะครับผมมันคือการตีคอร์ดที่ง่ายครับไม่ยากเลยแต่ว่าแทบจะเล่นได้ทุกเพลงเลย นะครับผมแทบจะเล่นได้เกือบทุกเพลงเลยบนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมในจังหวะ 4-4 ปกตินะครับหรือก็คือ1ห้องเพลงมี4จังหวะแบบธรรมดา standard นั่นเองนะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามมาดูกันแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วทีนี้ก็เพื่อนๆอยากเล่นคอร์ดแบบไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลยแล้วแต่นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นคอร์ด G ให้แล้วกันนะครับผมก็จับง่ายดี <laughs> นะฮะอ่ะทีนี้มาว่ากันถึงวิธีการตีแล้วกันนะครับผม ตีคอร์ดในตรงนี้นะครับผมง่ายๆนะครับผมจะนำเสนอเป็น คำพูดแบบภาษาบ้านๆแล้วกันเนาะให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับผมมันคือการตีคอร์ด ลงและขึ้น ในอัตราสลับกันในแบบที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆนะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมแบบช้าๆและง่ายๆที่สุดนะครับมันจะกลายเป็น ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง อีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง นะอ่ะเดี๋ยวเจาะตรงนี้ให้หน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง นะครับผม เดี๋ยวลองจับคอร์ดกันดูเนาะมันจะเป็นยังไงเสียงมันจะเอ๊ะมันจะดังแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังช้าๆแล้วกันเนาะนะครับผมตามนี้เลยนะ เห็นไหมครับ ไม่หลุดไปจากที่ผมพูดเลยนะฮะผมธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง เห็นไหมฮะแบบนี้เลยนะครับผม ทีนี้ มันก็จะไม่ได้มีคอร์ดเดียวเนาะใช่ไหมในแต่ละเพลงเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะมันจะกลายเป็น ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงเปลี่ยนคอร์ดลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะดีดแล้วยกตัวอย่างไปให้ดูนะฮะในครั้งแรกผมจะไม่พูดนะให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับผมจะดีดทั้งหมด4คอร์ดแล้วกันนะฮะ ในคีย์ G นี่แหละนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกท่านลองดูกันแล้วกันนะ ครบเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะฮะทีนี้ผมจะพูดไปด้วยแล้วกันนะกำกับจังหวะให้ทุกท่านไปสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ ไปพร้อมกันดูนะฮะถ้าใครพอจะเล่นได้ก็ลองไปพร้อมๆกันดูนะครับ3 4ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ในการฝึกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ย เล่นแบบแค่4คอร์ดแล้วก็วนมาจบที่คอร์ดแรกแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไม่ต้องแบบเล่นตามเพลงเล่นจนจบเพลงไปก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวมันจะเล่นไปแล้วเอ๊ะเรา ครบจังหวะไหมนะหรือเราเล่นผิดคอร์ดไหมนะมันจะกลายเป็นความกังวลแทนนะให้ทุกท่านฝึกตรงนี้ก่อนนะครับผมมันก็จะง่ายกว่านะมันก็จะกลายเป็นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงเปลี่ยนคอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ผมมีไม่ใช่วิธีโกงแล้วกันแต่ว่ามี trick ให้นิดๆหน่อยๆแล้วกันสำหรับน้องเพื่อนๆที่ยังเปลี่ยนคอร์ดแบบยังไม่คล่องมากนะครับผมบางทีช้านะให้เพื่อนๆเนี่ยทำอย่างนี้ได้ผมอนุญาตเอง <laughs> นี่นะฮะแบบนี้ได้นะครับเป็นลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง เปลี่ยนคอร์ดให้เสร็จเลยครับเปลี่ยนให้เสร็จเลย จนกว่าเรามั่นใจแล้วว่าโอเคเราจับถูกเส้นแล้วถูกช่องแล้วแล้วเราก็ดีดมาลงไปครับลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง เปลี่ยนคอร์ดครับ เปลี่ยนให้เสร็จเลยนะฮะเปลี่ยนให้เสร็จให้ถูกต้องนะฮะแล้วค่อยดีด เปลี่ยนให้เสร็จ เปลี่ยนให้เสร็จ ผมให้เล่นอย่างนี้ได้เลยมันยังไม่มีปัญหานะครับผมสำหรับขั้นตอนแรกๆเผื่อแบบว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะลองจับคอร์ดแล้วก็ตีคอร์ดไปพร้อมๆกันนะครับผมเปลี่ยนคอร์ดให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยดีดให้ครบจังหวะที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับผมเปลี่ยนให้เสร็จดีดให้ครบดีดให้ฟังแล้วไม่บอดนะฮะ เพื่อที่ว่าในขั้นตอนต่อๆไปเนี่ยเราจะได้ฝึกเอ๊ะเฮ้ยเราเปลี่ยนคอร์ดเร็วขึ้นหรือยัง smooth ขึ้นหรือยัง ต่อเนื่องกันไหมเสียงไม่ขาดไม่หายไหมเพื่อที่พอเรารู้สึกว่าเอโอเคเราเปลี่ยนคอร์ด พอจะทันแล้วนะ เสียงไม่ขาดไม่หายไม่มีบอร์ดแล้วนะหลังจากนั้นเราจะได้ฝึกกับ metronome ได้นะครับผมสำคัญที่สุดเลยต้องมี metronome ในการฝึกนะฮะแต่ถ้าตอนแรกมันยังแบบมันยังช้าอยู่ก็ไม่เป็นไรว่ากันไปนะครับผมแต่พอไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็อยากให้ทุกท่านฝึกกับ metronome จะเปลี่ยนคอร์ดช้านิดนึงอะไรเงี้ยมันไม่เป็นไรนะครับผมเพราะเราเพิ่งเริ่มฝึกก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะ เรามาเล่นไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งทีแล้วกันเดี๋ยวผมเล่นไปพร้อมกันด้วยแล้วกันนะครับผมอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะ3 4ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ตอนเพื่อนๆฝึกเนี่ยฝึกแบบผมก็ได้นะรอบแรกดีดโดยที่ยังไม่ต้องท่อง แล้วพอเข้ารอบที่2ก็ลองท่องไปด้วยว่าเอ๊ะเราท่องกับที่เราดีดเนี่ย มันตรงกันหรือเปล่าเอ๊ะลงขึ้นมันพร้อมกันไหมอะไรอย่างนี้นะจะได้รับประกันด้วยว่ามันไม่ผิดนะเราดีดถูกนะตามวิธีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะวิธีการดีดเนี่ยมีอีกเยอะมากเลย ยังไม่ตายตัวนะครับผมยังมีอีกหลายอย่างมากถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย สอบถามกันเข้ามาได้ใน LINE Open Chat นะครับผมถ้ามีอะไรเนี่ยก็จะแนะนำกันต่อไปหรือในช่วงมือใหม่ควรรู้ในตอน EP ต่อๆไปเนี่ยเราจะแนะนำวิธีการดีดแบบไหนเนี่ยลองมาติดตามกันนะครับไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะฮะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะดีดเป็นแบบว่า อะไรอย่างนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับผมยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ต้องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการมิวสายการหยุดจังหวะการยังมีอีกเพียบเลยนะครับความรู้ดียังมีอีกเยอะเลยนะฮะ EP นี้ EP สั้นๆไปแล้วกันนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเรียนรู้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีวิธีแบบไหนมาสอนกันอีกเนี่ยเดี๋ยวว่ากันนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับ Line Open Chat นะครับผม แล้วก็อีกรายการหนึ่งของช่องเรานั่นก็คือ 2K Podcast นำโดยแอดมือกีตาร์ส่งไวนะครับแอดพีเตอร์นั่นเองนะฮะวันนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนแล้วกัน อย่าลืมฝึกไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ตั้งใจฝึกซ้อมขยันหมั่นฝึกซ้อมนะฮะเพื่อจะได้เล่นดนตรีอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เล่นดนตรีให้มีความสุขครับ 2KMusic ลาไปก่อน สวัสดีครับ